สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับล้านหนึ่งนะครับอยู่ในสวนครับวันนี้เรามาชมสวนกันครับอยู่ในช่วงล้านหนึ่งชมสวนนะครับวันนี้ล้านหนึ่งก็มีว่านมงคลนะครับกวักนางพญาใหญ่นะครับมาฝากคุณผู้ชมนะครับจากปีที่แล้วดอกสวยๆนะครับปีนี้ก็ยังคงความสวยเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับก่อนที่จะไปชมกวักนางพญานะครับล้านหนึ่งจะให้ ชม ดีปีด่างนะครับดีปีด่างใบด่างสวยงามมากครับคุณผู้ชมส่วนมากจะเห็นแต่ดีปีใบเขียวๆใช่ไหมครับแต่ วันนี้ล้านหนึ่งได้ดีปีด่างมานะครับกำลัง เลี้ยงไว้นะครับสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเนี่ยครับคือดีปีด่างนั่นเองนะครับ ภาษากำเมืองก็ดีปี ภาษาภาคกลางก็ดีปีนั่นเองนะครับคุณผู้ชม สวยๆครับ ต้นนี้ก็จะเป็นเดหลีด่างนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเดหลีด่างนะครับก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับเนี่ยครับแตกกอออกมาแล้วนะครับปกติ จะเป็นกอใหญ่มากครับล้านหนึ่งก็ขยายออกมาอย่างละต้นละต้นนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่ม แตกกอเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับ เนี่ยครับขยายเร็วครับเนี่ยครับเลี้ยงง่ายนะครับใบด่างสวยด้วย นะครับจะมีแบบใบด่างกับใบธรรมดา นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นเศรษฐี เรือนในนะครับเศรษฐีเรือนในมีเรือนในกับเรือนนอกนะครับ ร้านหนึ่งเพิ่งได้มาใหม่นะครับเป็นไม้มงคล นิยมปลูกกันมากนะครับสำหรับเศรษฐีอันนี้เรือนในนะครับจะอยู่ด้านใน เดี๋ยวจะให้ดูเรือนนอก นะครับคุณผู้ชมที่กำลังศึกษาว่านนะครับก็จะได้รู้ชื่อครับเข้ามาชมช่องล้านหนึ่งนะครับก็จะได้รู้กับชื่อว่านต่างๆนั่นเองนะครับ อันนี้คือ เศรษฐีเรือนในนะครับ จะอยู่แถบขาวจะอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราไปชม เรือนนอกกันครับนี่ต้นนี้จะเป็นเรือนนอกครับคุณผู้ชมเพราะว่าแถบขาวจะอยู่ด้านนอกนั่นเองเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในนะครับ ความแตกต่างกันสังเกตดูเรือนนอกก็จะอยู่ด้านนอกเรือนในก็จะอยู่แถบขาวจะอยู่ด้านในนั่นเองครับคุณผู้ชมต้นนี้ก็จะเป็นบอนกระดาษยักษ์นะครับคุณผู้ชมครับบอนกระดาษยักษ์ เริ่มจะสวยแล้วครับ บอนกระดาษยักษ์ของล้านหนึ่งครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือกวักนางพญาใหญ่นะครับ ใบก็จะใหญ่ๆถ้านางพญาเล็กก็ใบจะเล็กครับ แล้วก็ก้านใบจะสั้นนะครับ นางพญา เล็กนะครับ นี่คือกวักนางพญาใหญ่ ล้านหนึ่งได้สอบถามผู้รู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใบก็จะสวยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดอกสวยด้วยนะครับ เป็น ว่านมงคลนะครับ นิยมปลูกไว้ภายในบ้านนะครับ เป็นว่านเมตตามหานิยมปลูกไว้ภายในเรือนนะครับ ก็จะเป็นสิริมงคลต่อเจ้าของบ้าน แล้วก็แขกไปไทยมาก็จะต้อง ชมเลยนะครับว่าสวย นั่นเองนะครับ นิยมปลูกกันมากเลยนะครับสำหรับว่านกวักนางพญา นี่คือลักษณะของดอกครับ คุณผู้ชมดูกลีบดอกนะครับ ดูกัน ชัดๆเลยนะครับ บานไปแล้ว4ดอกครับคุณผู้ชมยังตุ่มๆอีก3ดอก นี่ครับประมาณอีกวัน2วันก็จะบาน แล้วนะครับ บานอยู่นานนะครับ เป็นอาทิตย์เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือลักษณะของดอกกวักนางพญาใหญ่ครับ ครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็ทำมาสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังศึกษาว่านนะครับ บางท่านอาจจะมีอยู่แล้วแต่ไม่รู้ชื่อนะครับ วันนี้ล้านหนึ่งก็ ขอ มอบคลิปนี้ให้กับคุณผู้ชมนะครับ ที่ยังไม่รู้ชื่อนะครับ อาจจะหายข้อสงสัยนั่นเองนะครับ เล็กๆน้อยๆครับสำหรับรายการล้านหนึ่งชมสวนครับ กระถางนี้เป็น ล้านหนึ่งได้แยกออกมานะครับ มีอยู่2ต้นด้วยกันนะครับ นี่ครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจ อยากได้กระถางนี้นะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ มีอยู่2ต้นด้วยกันนะครับ2ต้น ทักมาสอบถามได้นะครับ นี่ครับ บางท่านอาจจะอยาก ได้พันธุ์ไปปลูกนะครับ มีแบ่งให้1กระถางนั่นเองครับ ครับวันนี้ก็เป็นไงบ้างครับ ได้ชมบ้านสวยๆนะครับสำหรับคนชอบต้นไม้นะครับ วันนี้ล้านหนึ่งก็คงจะลาท่านผู้ชมไปกับภาพบรรยากาศสวนหลังบ้านของล้านหนึ่งนะครับ เล็กๆน้อยๆครับสวนเรามีที่ ไม่มากครับ เราก็จัดให้มันดูดีนะครับ ก็จะน่าอยู่นั่นเองนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกระถางไว้ปลูก ปลูกบอนนะครับ แต่มีแต่กระถางครับคุณผู้ชมไม่มีต้นบอนนะครับ คุณผู้ชมที่ ไม่อยากจะปลูกหรือว่า มันเยอะเกินไป จะส่งมาให้ล้านหนึ่งฝากล้านหนึ่งปลูกก็ได้นะครับ ยินดีนะครับสำหรับบอนต่างๆนะครับล้านหนึ่งกำลังเริ่มสะสมเขาสะสมกันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า ความชอบนะครับ เราก็เริ่มสะสมไว้นั่นเองนะครับ ถึงราคาจะลงเราก็สะสมไปเถอะครับ เอาไว้ชมในสวนนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ล้านหนึ่งต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจล้านหนึ่งด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับล้านหนึ่งก็ขอ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามล้านหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ยังไม่ติดตามก็ต้องขอขอบคุณเช่นกันครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ล้านหนึ่งต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ